ก็แปลงนี้ใช่ไหมคะที่เราฉีดคว้ากลงไปเนาะหนูเอาคว้ากมาไว้วันที่21 พี่โจ้ฉีดไปวันที่
ครับครับ นะ เย็น22
เย็น22นะคะวันนี้วันที่30ก็คือ7วันเต็มๆอ่ะนะคะ7วันเต็ม
ตามหลักพรุ่งนี้ก็ต้องฉีดเนี่ย
ค่ะ
ครบ
ที่ฉีดมา7วันค่ะพี่โจ้ว่า ระหว่างคณะที่เราใช้โสมแดงว่าดีอยู่แล้วนะคะกับที่เราใช้คว้ากที่ผลที่เห็นมันเป็นยังไงบ้างพี่
เหมือนว่าไอ้ตัวที่ใช้ฝากเนี่ยมันจะเข้มข้นกว่าเขี้ยวเสมอ
ค่ะ เขียวเสมอกัน
ว่า แล้วโตดีเลยมาพูดต้นมันจะสวยมากเลยนะครับ
แล้วก็โต ดีมากกว่ากัน โอ้
รากสมบูรณ์เนี่ยใช่ไหม รากมันสมบูรณ์
นี่ค่ะโอ้รากสมบูรณ์มากต้นสูงใหญ่
ไม่มีตำหนิ
เนาะค่ะ ขอโทษค่ะ ดูเนาะ
มันไม่มีราก
สวยมากเลยเนาะ
คือเราไม่รดน้ำดึงไม่ออก
ค่ะ
ถ้าไปรดน้ำเนี่ยมันตัดมันเปียกอะไร